นี่คือกีตาร์ยี่ห้อ Hofner Made in Germany เลยนะครับ ความแตกต่างระหว่างกีตาร์ตัวที่เป็นวินเทจ การทำ relic ของเขาดูเก่า ดูเหมือนกีตาร์อายุ ห้าสิบ ปี กับตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ มีภาคไฟฟ้าติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับ สวัสดีครับ ผมซินนะครับจาก Cin Guitars ครับ วันนี้ผมจะมา demo นะครับ โดยมีมือกีตาร์รับเชิญพิเศษนะครับ จะมา demo ให้ฟังความแตกต่างระหว่างกีตาร์ตัวที่เป็นวินเทจ relic บนตัวนี้นะครับ กับตัวที่อยู่ด้านหลังนะครับ ซึ่งเป็นตัวปกติที่ไม่ได้ทำเก่านะครับสองตัวนี้เป็นกีตาร์สเปคเดียวกัน นี่คือกีตาร์ยี่ห้อ Hofner Made in Germany เลยนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น ha-cs เจ็ด นะครับ Relic ในขณะที่ตัวที่เป็นตัวสเปคปกติเนี่ยจะเป็นชื่อรุ่นเดียวกัน ha-cs เจ็ด เฉยๆนะครับสองตัวนี้มีสเปคเหมือนกันทุกประการนะครับ โดยไม้หน้าเป็น Sitka Spruce ไม้หลังเป็นไม้เมเปิลนะครับ คอตัวนี้เป็นเมเปิลตัวนั้นก็เป็นเมเปิลเช่นกันนะครับ Bridge Fingerboard เป็นไม้ Smoke Oak นะครับ มีภาคไฟฟ้าติดตั้งมาพร้อมเลยนะครับ หลายท่านนะครับส่งคำถามมาถามเรานะครับว่า สองตัวเนี้ยเสียงเหมือนกันไหม มีความแตกต่างกันอย่างไรบ้าง หลายท่านอยู่ต่างจังหวัดไม่มีโอกาสได้มาทดลองกีตาร์ตัวนี้ อยากจะสั่งแต่ไม่แน่ใจว่าเสียงตัวที่เป็น relic กับเสียงตัวที่เป็นตัวปกตินะครับ ไม่ได้ทำ relic แบบนี้ relic นี่มีความสวยงามมากนะครับ การทำ relic ของเขาดูเก่าจริงๆนะฮะ ดูเหมือนกีตาร์อายุ ห้าสิบ ปี นี่คือกีตาร์ Hofner นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังคลิปนะครับ ซึ่งมือกีตาร์รับเชิญอาจารย์เฟิร์นนะครับ เล่นกีตาร์สองตัวนี้เปรียบเทียบกัน ทั้งตัวที่เป็น acoustic นะครับ อัดผ่านไมโครโฟน และตัวที่เป็นภาคไฟฟ้า ซึ่งรุ่นนี้นะครับ ติดตั้งภาคไฟฟ้าที่เป็นระบบภาคไฟฟ้าแบบพิเศษนะครับ ไปฟังเสียงกันครับ ได้ฟังเสียงเรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเชื่อว่าหลายท่านมีคำตอบในใจนะครับว่าอยากจะเลือกซื้อแบบไหนนะครับ บางคนชอบลุคหน้าตาอยากได้แบบหน้าตาวินเทจก็ให้เลือกตัวที่เป็น relic นะครับ คนที่ต้องการหน้าตาสะอาดขาวๆไม้หน้าขาวๆนะครับ ก็จะเลือกรุ่นที่ไม่เป็น relic เนื้อเสียงเนี่ยมีความแตกต่างกันแน่นอนนะครับ แต่ถ้าให้ดีนะครับ ผมอยากจะแนะนำให้มาลองเล่นเปรียบเทียบที่ Cin Guitar ด้วยตัวท่านเองนะครับ เพราะว่ากีตาร์พวกนี้เนี่ยบางทีฟังจากลำโพงหรือฟังจากหูฟังเนี่ยอาจจะไม่ดีเท่ากับการมาสัมผัสด้วยตัวเองนะครับ การมาเล่นด้วยตัวเองเนี่ยจะได้รับรู้ความรู้สึกของเสียงนะครับชัดเจนมากขึ้นไปอีกนะฮะ Cin Guitar เนี่ยมาสามารถมาลองได้ที่สาขาปรอมนาดนะครับ บนถนนรามอินทรานะครับ สาขาลาดพร้าว หนึ่งร้อยหนึ่ง นะครับ และสาขาเชียงใหม่นะครับ ทั้ง สาม สาขามีให้ลองครบทุกตัวนะครับ ติดตาม Cin Guitar ได้ทาง Facebook นะครับ Instagram นะครับ TikTok แล้วก็ ดับเบิลยู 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 Cin Guitar นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ